การตั้งท่าแบบสำนักไฮเนเคีย จะปิดฉากด้วยการโจมตีครั้งเดียวสินะ เย้ sword skill โจมตี สี่ ครั้งมือเดียว vertical square สินะ sword skill เลยเหรอ เมื่อกี้พูดคำนี้ออกมาใช่ไหมเนี่ย ดึงคำนั้นออกมาจากความทรงจำยูจิโอสินะถ้าอย่างนั้นถ้าใช้วิชาฟันต่อเนื่อง สี่ ครั้งที่ไม่เคยให้ยูจิโอเห็นแล้วก็เชี่ย เฮ้ยโย วิชาฟันต่อเนื่องสูงสุด หก ครั้ง Crucifixion เหรอโอ้โหเดี๋ยวมันด่าก่อนจริง ไม่มี system ขับเคลื่อนโลกชนิดไหนที่ฉันไม่รู้จักหรอกนะ <laughs> ยูจิโอคิริโตะโอ้ flashback time ไม่ใช่แค่อัศวินบูรณภาพที่ขู่กับทั้งฉันและคิริโตะต่างก็ลืมสิ่งสำคัญไปเพราะเรากับอลิสเกิดและโตมาด้วยกันในหมู่บ้านลูริน <coughs> อ๋ออีกเสียงหนึ่งด้วยฉันเองก็จำได้แล้ว ตอนที่อลิสถูกนำตัวไปฉันเองก็อยู่ที่นั่น ในตอนนั้นฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลย เพราะฉะนั้นครั้งนี้ฉันจะเป็นคนช่วยนายเอง ครั้งนี้แหละที่เราสองคนจะสามารถช่วยอลิสได้ ถ้าเป็นนายต้องลุกอีกครั้งได้แน่ อุ้ยเขินจัง อีกครั้งก็ลุกได้ตลอด โอ้ยแสบตา โอ้ยเอาละถ้าเตะคิริโตะโอ้ยลืมเปลี่ยนภาษาเพื่อนสนิทที่เพื่อนสุดวีรบุรุษของฉัน ได้เลยโอไมดาราธรรมดานันโดดาเตทำไมล่ะทำไมต้องขัดขืนโชคชะตาเหมือนกับคนเขลาด้วยโง่อะโง่อ่านะก็เออลืมไปภาษานี่คือเซไกดะไม่มีวันให้อภัยการกระทำของผู้บุกรุกโดยเด็ดขาดคุกเข่าลงส่งหัวมาให้ฉันจำนนซะผิดแล้วเธอเป็นแค่ผู้แย่งชิงผู้ที่ไม่ได้รักโลกใบนี้หรือผู้คนที่อยู่อาศัยไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ปกครองความรักคือการปกครองฉันรักทุกสิ่งทุกอย่างและปกครองทุกสิ่ง Yeah round two start โอ้ยลืมหักเอ๊ะ อย่าอวดดี อย่าอวดดีคนลุกทำไมนั่งพากได้เลย โอ้โห มาดา มาดา เย้ อุ้ยโดนแทง จุ่ม เออ